สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ แนวทางสูงแรกจากผมครับหนิงสูงแรกครับ พบกับการลงทุนสูงแรกครับครึ่งแรกไปยิงย้ำครึ่งหลังครับ ตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ 9 ครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็ พบกับ แนวทางสูงแรกของผมนะครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่มครับ VIP ครับ add ID ไลน์ด้านหน้านี้ครับหรือสแกน QR code ด้านหน้านี้ครับเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีสอนทุกอย่างครับ สอนเทคนิคการลงทุน เทคนิคการคัดบอลรวมถึงรับทีเด็ดจาก พี่ๆน้องๆในกลุ่มอีกหลายท่านเลยทีเดียว รับทีเด็ดเพิ่มเติมครับตัวในตารางครับมีเยอะแยะมากมาย อยู่กันแบบพี่น้องครับกลุ่ม VP 1 VP 2 ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็เปิด VP 3 VP 4 มาเพื่อรองรับสมาชิกครับ ก่อนอื่นผมก็จะขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ให้ไปนะครับ ตัว VIP แล้วก็ตัวแถมทั้งหมดครับที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ก็ทำกำไรกันไปได้ ทุกตัวมียกไปหนึ่งตัวแมนยูครับ โดนลีดยิงตั้งแต่นาทีแรกเลย ยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำครับ แล้วก็คู่อื่นตัว VIP ผมก็ ยิงครึ่งแรก2ประตูครับ ก็กินเต็มกันไป ตัวแถมคู่แรกก็ ทำกำไรกันไปได้ครับ แต่ว่ายิงไวนิดนึงครับ ยิงตอน1ลูกน้ำแต่น้ำล้นแล้วตอนนั้น คู่อื่นก็คือก็ทำกำไรกันไปได้ทุกตัวเมื่อวานนี้ยิงครึ่งแรกทุกคู่ครับ VIP ผมกินเต็มครับนี่คือสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนนี้ที่ให้ไปครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยครับไม่ได้ทำคลิปวิเคราะห์ครับแต่มาให้ แนวทางสูงแรกเหมือนเดิมครับ จากวันนี้ก็เพิ่งจะว่างครับเพิ่งจะหมดลูกค้าไป แต่แนวทางก็ยังมีให้เหมือนเดิมครับตัว VIP พร้อมกับตัวแถมเหมือนแต่ฟุตบอลวันนี้ต้องทำการแข่งขันไม่เยอะนะครับ บอลค่อนข้างน้อยครับ เนี่ยผมคัดมาได้ทั้งหมด4ตัวครับรวมตัว VIP ด้วยครับ ตัวแรกก็เตะไวเลยครับ3 โมงครับบอลอินโดครับ ตัว VIP ผมมัน2 ทุ่มครับเป็นฟุตบอลซาอุครับ อันบาเดนครับเปิดบ้านรับเป็นของอันซาบับครับซาอุครับ แล้วก็คู่ที่3เป็นฟุตบอล กาตาร์ครับบอลถ้วยของกาตาร์ครับ คู่ที่4คู่สุดท้ายก็เที่ยงคืนครึ่งครับก็เป็นฟุตบอลซาอุเหมือนเดิมครับ นี่คือแนวทาง สูงแรกครับการลงทุนสูงแรกครึ่งแรกไม่ยิงครับเราย้ำครึ่งหลังครับครึ่งหลังการย้ำก็ ถ้าใครใจเย็นก็รอลูกควบ หรือ1ลูกครับเล่นกับราคาแบบ safe ครับไม่ต้องไปย้ำ ราคาที่มันสูงมากครับ รอแป๊บหนึ่งราคาก็ลงมาแล้ว แต่ส่วนตัวผมก็จะรอย้ำที่ ลูกควบหรือ1ลูกครับครึ่งหลังแต่กรณีครึ่งแรกไม่ยิงครับ ครึ่งแรกผมก็จะรอกดครึ่งควบลูกเลยไม้เดียวเลย ตัว VIP ของวันนี้แข่ง2 ทุ่มครับ ตัวแถมคู่แรกครับเตะ3 โมงเลย นี่ครับคือแนวทางครับผมประจำวันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจครับที่กดติดตามผมไว้ครับก็ขอบคุณจริงๆส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
คนที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe
สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว3 โมงเรามาลุ้นฟุตบอลกันคู่แรกเลยครับซึ่งเป็นตัวแถมครับแล้วก็ไป2
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ทุ่มต่อเลย
สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ